สวัสดีครับ มาพบกับ จุ๊บจิ๊บ อินดี้ CHANNEL แนวแนวแนว <coughs> มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ เออคือ ไปทางใดเขาก็ถามบางคนก็ว่า คนนำบ้านสำหรับคนนำบ้านเด้อครับเด้อคนคนในหมู่บ้านที่ว่า เห็นผมเฮ็ดแบบนี้ <laughs> เห็นเปิดเฮ็ดช่องเฮ็ดอันนี้ ลงคลิป หรือว่าหมู่ไป เฮ็ดงานบางเทื่อก็คือว่าล่ะผู้ผู้อื่นอาจสิบ่กล้าเว้าแต่นี่ผมจุ๊บจิ๊บ อินดี้ CHANNEL <laughs> เขาว่าเบิ่งเขาว่ากดติดตามแนวใดเขาว่าเพราะว่า บางคนเขาเห็นเขาเฮ็ดนำเพจนำหยังปุ๊บ มันสิมี อันนั้นล้วนแล้วกดติดตามแต่ว่าผมเฮ็ด ช่องเพจก็ยังเฮ็ดบ่ถูกต้อง แต่ว่าเฮ็ดนำ YouTube นำจักเขาเรียกว่า YouTube บ่เรียกว่าอิหยังบ่ มันก็ มีแล้วคำว่าติดตามบางคนก็สิเข้าไปติดตามก็เข้าเป็นไปบ่ได้เขาว่า ให้ลงอันนั้นอันนี้อ่า แล้ววันนี้ ผมก็สิมาบอก <laughs> เว้าไปก็ยังอายว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิติดตามได้ เดี๋ยวผมสิมาบอกให้เด้อครับเด้อ <laughs> โอ้ยยังอาย <coughs> อันนี้ก็สิคือหน้าโทรศัพท์ของเราครับ กดเข้าไปในช่องที่ว่ามีอันนี้แหละครับดูหนังฟังเพลงนี่ที่ว่า สี่นี่ครับกดเข้าไปปั๊บนี่บอกมันขึ้นมานี่หมุนปิ้ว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 เห็นบอกมันสิมี อันนั้นอันนี้เราอยากเบิ่งหนังฟังเพลงเขากัน อันนี้กดบักวงกลมมันนี่ก็สิฮู้แล้วว่าครับเนี่ย นี่นี่บักวงกลมนี่กดเข้าไป ปึ๊บ ใช้เว้าเอาใหม่ ชัวร์ จุ๊บจิ๊บ อินดี้ CHANNEL เห็นบ่ครับมันจะขึ้นเลยปึ๊บ มันก็ป๊าบไปเห็นบ่ครับ เห็นบ่เนี่ย จุ๊บจิ๊บ อินดี้ CHANNEL เนี่ยก็กด ติดตามเลยครับนี่กดติดตามปึ๊บเนี่ย กดติดตาม ก็อันนั้นแหละคำไผ่ยัก เบิ่งว่ามีจะคลิปกับนี่ละนี่กึ๊บเห็นบ่ครับคือ นั้นทั่วไปเลยนี่ครับนี่เห็นไหม กึ๊บนะเห็นบ่ครับนะ เห็นนะ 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 เพราะมีหมู่ถามหลายครับ ขนาด คือหมู่ผมแหละอยู่ต่างประเทศ หมู่นำบ้านนี่แหละมันว่าก็เลยติดตาม ผมลงคลิปหนึ่ง ผมก็บอกไว้ลงคลิปหนึ่ง ผมกดติดตามเลยมันหรอมัน มันก็กดเบิ่งคลิปนี้มันก็ติดตามคลิปนี้มันก็กดติดตามคำกดติดตามกดเทื่อเดียวครับคำกดสองเทื่อมันสิเป็นการลบ มันว่ามันกดติดตามทุกคลิปมันหรอก คลิปนี้ก็ติดตามมันวะคลิปนี้ก็ติดตามมันวะแสดงว่าติดตาม อันนี้ก็ลบ อันนี้ก็ติดตาม อันนี้ก็ลบไปอย่างนี้ครับ <laughs> ผมว่าพื้นมู่ผมนะครับเด้อมันก็คำมันเขียนนี่มันก็สู้ว่าสิกูได้นี่มันก็ว่าแล้ว <laughs> กะอันนี้แหละครับ การกดติดตามก็ได้ บางคนเขาก็กดเข้าไปยากคือว่าหั่นแหละแต่ผมก็บอกให้ ให้เข้าใจนะครับ <laughs> แล้วแต่ไผที่กดติดตามเนาะครับ บอกไว้เพื่อเห็นคนอื่นถามนะครับ ว่ากดเข้าไปติดตามมีแต่ให้ลงชื่อเข้าอันนั้นเข้าเฮ็ดอันนี้เขาว่าก็เลยบ่ได้ติดตามจักเทื่อครับ อันนี้แหละครับง่ายๆครับ <laughs> เป็นอะไรครับก็คือสิคือสิบอกอันนั้นเลยนะครับ ไปเลยเขาเขาว่าเห็นอยู่เขาว่านำคนนำบ้านเฮ็ดช่องก็ได้ อ่าบางคนก็เลยอยากกดติดตามไปครับ อันนั้นคือเฮ็ดช่องยังบ่ถึกนะครับช่องนำเพจนั่นก็ยังเฮ็ดยังบ่เป็นเฮ็ดมันตามปกติเขาว่าบ่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าผมเฮ็ดไปเฮ็ดมาคือกับเสียงอกเสียเงิน ลงคลิปธรรมดามันก็เลยบ่แม่นเคยเฮ็ดบ่ถึกก็เลย อันนี้ครับ แต่ว่าเฮ็ดคือผมเฮ็ดนี่คือ มันเป็น อันนั้นกดติดตามได้ง่าย แบบง่ายๆเลย อ่าหมู่บางคนก็โอ้อยากกดติดตามนะกดบ่ที่กดเข้าไปเพราะว่าให้ลงชื่ออันนั้นจังซั่นจังซี้อันนะครับ ผมก็ได้ไม่ใช่ย้อนย้อนอยากมีผู้ติดตามครับ <laughs> คำสำเร็จสำนึกนี่ว่าง่ายๆเลยบ่มีใครกล้าเอาคลิปนี้มาลงหรอกบ่มีใครกล้าเฮ็ดคลิปนี้หรอกนอกจากผมครับ <laughs> ตามชื่อคลิปว่าจุ๊บจิ๊บอินดี้ Channel เน้นคำว่าอินดี้ Channel ครับผมคลิปนี้ก็พอสำนี้แหละครับก็พอสิคืออยากติดตามก็พอทุกคนได้เห็นคลิปนี้ก็คือสิติดตามที่เลยเนาะครับเนาะเออคราวหน้าคำว่ามีผู้รู้หรือว่าตัวเองเรียนรู้คือสิบ่ได้หรอก เพราะว่าเห็นวิธีเฮ็ดแล้ว มันมันหลายขั้นตอนและอย่างหนึ่งก็ภาษาไทยจะพอไปได้บางเทื่อพอภาษาอังกฤษมันให้เข้าไปภาษาอังกฤษแล้วก็โอ้หลายอย่างก็เลยเฮ็ดบ่ถูกเดี๋ยวถ้าผู้รู้เขาเฮ็ดให้ อันนี้ก็อันนี้ก็ขนาดตัดต่อยังหลาดเคยขึ้นมายังให้หลาดเคยเหียนให้แต่จังเป็นอะไรที่ตะกี้กับตัดต่อบ่เป็นถ่ายกับนั่นไปเลยกล้องหน้ากล้องหน้าไปเลยกล้องหลังก็กล้องหลังไปเลยที่มากลับหน้ากลับหลังนี่ที่มาตัดคลิปนี้โบเป็นครับนี่ก็ฝากติดตามเลยเด้อครับ <laughs> คลิปนี้ก็พอสำนี้แหละครับ ติดตามเลยเด้อครับ เด้อโอ้ยว่าว่าแล้วก็ปุ๊บอายเพราะฉะนั้นก็พอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวชิไปหา อัดโต้หรือว่านัดโต้ไปไล่โต้ให้เบิ้งกับเพราะว่าแถวบ้านผมนี่ก็โต้กันหลายเออเดี๋ยวคลิปนี้หน้าพอกันไหมครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ พบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊บจิ๊บ อินดี้ CHANNEL แนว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 